สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูสถานการณ์ของความรักมาดูกันที่คนรักเก่าจะกลับมาไหมคะ อืม เรามาดูซิว่าเขาจะกลับมาไหม เขายังคิดถึงเราบ้างไหม เราสองคนจะรอแล้วได้อะไรไหม มาดูกัน มากันที่ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูดูภาพรวมๆของคุณก่อนว่าชีวิตคุณนะตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะไฟจ๋า อาจารย์มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดเปิดคอร์สการเรียนการสอนดูไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตกในวันที่ สิบเจ็ด ธันวา รุ่นที่ แปด แล้วนะคะ ก่อนที่จะเข้าเรียนก็คุณก็ต้องเอาหนังสือไปอ่านเพื่อจำความหมายของไพ่ ถ้าคุณจำความหมายของไพ่ไม่ได้ คุณก็จะตีไพ่ไม่ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ต้องอ่านหนังสือเอาไพ่ไปหัดสับก่อนเข้าเรียน ถ้าสนใจก็แอดไลน์มาคุยนะจ๊ะ อ่ะ มาดูกันซิว่าชีวิตคุณนะตอนนี้เป็นอย่างไรครับไฟจ๋า อืม มาไพ่ใบแรกเก้าถ้วย อืม ช่วงนี้มีเสน่ห์ไหม อารมณ์ของเก้าถ้วยเป็นคนที่มีเสน่ห์มั่นอกมั่นใจมั่นหน้ามั่นตา มีความเชื่อมั่นในตัวเองมีความเก๊กความกักอะไรบางสิ่งบางอย่าง มีรักที่ปิดบังซ่อนเร้นบอกใครไม่ได้ มีเรื่องลับๆที่ไม่สามารถพูดกับใครได้ อืม ไพ่ของคุณออกแนวแนวของ รู้สึกถึงความเสียใจกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง สิ่งรอบข้าง สิ่งที่มากระทบกระเทือนจิตใจสิ่งรอบข้าง สิ่งแวดล้อม ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังและเสียใจ หรือกำลังจะจบจากอะไรบางสิ่งบางอย่าง อืม อาจจะเป็นการจบจากความรู้สึก จบจากเรื่องราวบางเรื่องราวก็ได้นะจ๊ะ เหมือนอารมณ์ไม่สู้ดีเหมือนหน้าตาสักเท่าไหร่นะ อารมณ์ของคุณนะ ใช่คุณมีความเชื่อมั่น คุณมีความรู้สึกถึงความตัวตนของคุณมีเยอะมากอ่ะ อืม แต่ว่าก็ในความเป็นตัวตนของคุณนั้นก็ยังคงมีความเสียใจอยู่ตรงนี้ จริงๆไม่ได้มั่นใจเหมือนที่แสดงออกไปหรอก อืม อารมณ์ของคนเชื่อมั่นแบบนี้ไม่ได้มั่นอกมั่นใจ ความรู้สึกในบางทีที่บางครั้งมันดูบอกบอกใครไม่ได้ว่าเรารู้สึกยังไง เราเป็นยังไง ลึกๆแล้วมีบางทีแบบมีทั้งโลกส่วนตัวสูง มีทั้งเรื่องบอกคนอื่นไม่ได้เกินไม่เข้าคายไม่ออก ดูเหมือนมีความสุข แต่ไม่ได้มี นั่นแหละ บางคนอาจจะอยากเปลี่ยนงานเนาะบางคนก็พยายามจะทำใจยอมรับกับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่เหมือนกัน นะจ๊ะเหนื่อยเหนื่อยแบบ เหนื่อยทั้งแรงกายเหนื่อยทั้งแรงใจ มองถึงความสัมพันธ์ของมองถึงความรู้สึกของวันข้างหน้าว่าเมื่อไหร่เนาะจะหลุดพ้นจากสิ่งต่างๆที่เผชิญอยู่เหมือนมันมีอะไรหลายๆอย่างมาลุมเล้าคนเช่นทั้งคนรักเช่นในเรื่องของการทำงาน เช่นในเรื่องของความรู้สึกรู้สึกว่ามันมีอะไรประดังประเดเข้ามาหมดเหมือนกันนะแต่คุณก็ยังมีจุดหมายปลายทางของคุณอยู่นะไฟ บางทีถ้าคุณต้องการอะไรคุณยังยึดติดบางคนยังยึดติด กับ กับความรู้สึกกับกับอารมณ์ประมาณนั้น มันมีความรู้สึกว้าวุ่นใจยังไงชอบผลนะจ๊ะอืม เหนื่อยอะไพ่ของความเหนื่อยระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายการไม่สบายล้มหมอนนอนเสื่อหรือ คนที่กำลังหมดแรงกำลังหมดแรงกายแรงใจในการที่จะผลักดันในการที่จะต่อสู้กับปัญหาหรืออุปสรรคอืม ช่วงนี้ก็ทำใจอยู่แหละทำใจหลายๆอย่างหลายๆเรื่องที่เข้ามาปล่อยวางบ้างได้บ้างไม่ได้บ้างอารมณ์นั้น มันเป็นยังไงเฮ้อในความรู้สึกของคุณอดีตที่ผ่านมาเป็น Six of Cups คนเก่าๆกลับมาไหมหรือคิดถึงคนเก่าๆอยู่ไหมจ๊ะ ใครกันที่เป็นคนเก่าคนที่อาจจะเป็นเด็กกว่าเขาเด็กกว่าคุณหรือคุณเด็กกว่าเขาก็ได้ เป็นคนคนนี้คบกันมายาวนานเป็นเพื่อนสมัยเรียนประถมมัธยมเป็นแฟนเก่าคนเก่าคนรักเก่าเออ เนี่ย ค่อนข้างมามีปัญหาในใจกับคุณค่อนข้างมากเขาก็ทำให้คุณค่อนข้างรู้สึกถึงความเสียใจ สูญเสีย ตัวเขาเองก็อาจจะเสียใจเหมือนกันอดีตที่ผ่านมาที่เขาทำอะไรให้กับคุณแล้วทำให้คุณรู้สึก ได้แบบนี้อืม เหมือนกับการที่คุณจะไปข้างหน้ามันก็ยากที่จะเดินไปเหมือนกันนะอ่าเหมือนรอคอยเมื่อไหร่หนอที่เราจะไม่เจ็บเมื่อไหร่หนอที่เราจะไม่คิดถึงเมื่อไหร่หนอที่เราจะไม่ทุกข์กับความสัมพันธ์นี้อีก เออทำใจแล้วทำใจอีกอะทำพลันคือการทำใจการ balance ไม่ให้รักมากเกินไปไม่ให้หลงมากเกินไปไม่ให้คิดมากเกินไปอารมณ์ประมาณเหมือนแบบ พยายามวางแหละแต่วางลงไม่ได้จริงๆ บางครั้งก็ยังอยากจะสานสัมพันธ์นี้ต่อด้วยแหละ อยากจะอยากจะปลุกความรู้สึกที่ตายไปแล้วอยากจะปลุกความรู้สึกที่มัน ที่มันเคยคิดไม่ดีต่อกันหรือความเสียใจต่อกันปลุกความรู้สึกนั้นแล้วขอโอกาสในความสัมพันธ์นี้เพื่อจะเริ่มต้นใหม่ๆมันได้ไหมล่ะบางสิ่งบางอย่างที่มัน เวลาทำให้ใจคนเปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนคนเปลี่ยน อืม อืม เหนื่อยและทำใจ บางทีคุณได้ห่างหายจากใครไปไม่ได้ไม่ได้มีการติดต่อสื่อสาร เหนื่อยแล้วเบรกพักแล้วทำใจ แล้วรอคอย ไม่รู้ว่ารออะไรอยู่ รอการพัฒนา รอเดินไปข้างหน้า รอเขากลับมาง้อ รอเขาอธิบายข้อความ หรือเขารอคุณก็ได้เหมือนกัน ขอดูเก้าถ้วยของคุณหน่อยโอ้ เก้าถ้วยมาด้วย The Hanged Man รอจริงๆด้วย อยู่ในสภาวะที่เหมือนก็ ก็อึดอัดนะ ก็ปรับตัวนะ ก็ต้องอดทนนะ กับความรู้สึกหรือความต้องการของตัวเอง เป็นทุกข์ไม่เบาเลยทีเดียว แต่ทุกข์เนี้ยได้แต่ก้ำกลืนฝืนทนเก็บไว้คนเดียว บอกใครก็ไม่ได้ บางคนเป็นรักลับลับอืม เป็นรักลับๆปิดบังซ่อนเร้น อ่า มันขออีกใบดิ เจ็ดถ้วย มีความรู้สึกถึงถ้าแอบรักเขาชอบใครหรือในความสัมพันธ์ที่เรากำลังเหมือนเข้าข้างตัวเองหลอกตัวเองอยู่หรือเปล่า กำลังหลอกตัวเองอยู่ไหมกำลังฝันอะไรเกี่ยวกับความรักครั้งนี้ มันยังไกลเกินเอื้อมนะ บางทีเราก็หลอกตัวเองไปวันๆว่าเขารักเราเราก็หลอกว่าเขาไม่ไปไหนหรอกเขาเราก็หลอกตัวเองว่าเราสุดท้ายแล้วเราจะมีความสุขบางทีเราไม่อาจจะยอมรับความจริงได้ก็ตาม กำลังฝัน The Hermit ฝันแบบเงียบๆคนเดียวด้วย <laughs> มีฝันมีเงียบๆคนเดียวไต่ตองทบทวนบางทีก็รู้ความจริงแหละไม่ใช่ว่าไม่รู้หรอกแต่แค่ยอมรับความจริงได้หรือเปล่าเท่านั้นแหละ อืมคิดอยู่ จะตัดดีไหม จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ดีไหมหรือยังไง คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นคนที่เขามีครอบครัวแล้ว มีตัวจริงอยู่แล้วหรือคุณมีครอบครัวก็ได้ไฟทำอะไรไม่ได้จริงๆจะตัดใจก็เจ็บจะไปต่อก็ไม่ได้ในความรู้สึกของการที่ต้องอึมครึมอยู่กับความรู้สึกของตัวเองอึดอัดอึมครึม พยายามนิ่งก็แล้ว ไม่คิดก็แล้วเงียบก็แล้วตัดใจก็แล้วทำอะไรไม่ได้จริงๆ ทำได้อย่างเดียวคือตัดบางคนพยายามบล็อกใจบล็อกเฟซบล็อกไลน์บล็อกหัวใจบล็อกว่าแบบจะเพ้อไม่ต้องคิดถึงแล้วกับคนคนนี้เรากับเขาเป็นไปไม่ได้แล้ว เราไม่อาจจะเข้าไปแทรกกลางระหว่างเขาได้อะไรอย่างเงี้ยหรือเขาก็ไม่ไม่อยากจะมาแทรกกลาง อืมประมาณนี้นะจ๊ะไฟจ๋า คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นคนราศีกันราศี จัสติกราศีตุลพิจิก แล้วก็ธนูและก็น้ำน้ำมาแรงมากกรกฎมีนพิจิกอ่ะ ไปดูสิคนรักเก่า คนรักเก่าของคุณ เขาคิดถึงคุณไหมตอนนี้ความรู้สึกของเขาเขาคิดถึงคุณบ้างไหม เขาคิดถึงคุณบ้างไหม The High Priestess คนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายใช้สมองมากกว่าใช้ใจเป็นคนตรงๆเขาคิดถึงคุณบ้างไหม สี่เหรียญ อืมคิดถึงสิ คิดถึงเรื่องราวระหว่างเราคิดถึงเรื่องของอดีตที่ผ่านมาที่เราเคยบางคนอาจจะเคยคอมมิตกันอาจจะเป็นครอบครัวเดียวกันอาจจะเคยมีความสุขร่วมกันหรือบางคนอาจจะวางแผนถึงการแต่งงานการอยู่กันไปนานๆการเราจะรักกันไปยาวๆไปมั่นคงในความรู้สึกมั่นคงในความรักอะไรอย่างเงี้ยคิดถึงไหมล่ะคิดถึงนะ คิดถึงคำพูดคำสัญญา ใครสัญญาต่อใครไว้ว่าเราจะไปด้วยกันแบบนี้ไปเรื่อยๆแบบคู่ขนาน คิดถึงไหมเขาอยากคุยด้วย คิดถึงถ้ามีใครสักคนที่ห่างหายคุณไปหรือคุณห่างหายจากใครไปนั้นไม่ได้พูดไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันอีกแล้ว มีความคิดถึงส่งมาได้รับไหมคะ เขาอยากกลับมาไหมคะ เขาอยากกลับมาไหม The Sun The Fool อืมโอ้แม่เจ้า อยากกลับมาไหมเหรออยากนะอยากอยู่แล้ว อยากกลับมาค่ะแต่ เขาคิดแล้วถึงถึงการกลับมา มันก็เราไม่ได้มีกันแค่สองคนไง ถึงการกลับมา เราเขาอาจจะมองว่าเขามีความรับผิดชอบต่อครอบครัวกับสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบหน้าที่ของเขา แต่เขาอยากมีคุณไว้ อยากมี อยากเก็บคุณไว้ เป็นกัลยาณมิตร เป็นเพื่อน เป็นคนที่คอยให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เดินกันไปแบบเนี้ยได้ไหมอ่ะ เออ แต่เขาไม่พูดออกมา บางคนเขาก็พูดนะ แต่บางคนเขาก็ไม่พูดออกมานะ เก็บกอดความรู้สึกของตัวเอง ถ้าการพูดออกมามันก็เหมือนดูเห็นแก่ตัว ดูไม่ดี อะไรอย่างเงี้ย อยากกลับมาไหม The Lover รักนะ แต่เลือกไม่ได้จริงๆ รักเรา แต่มันทำอะไรไม่ได้จริงๆ การทำได้คืออยู่ในพื้นที่ของตัวเองค่ะ อ่ะ แล้วคุณสองคนล่ะ การรอคอยของคุณ การรอคอย ถ้าคุณรอคุณจะรอได้ไหม หรือจะไม่รอแล้ว จะรอดีไหมคะ จะรอดีไหม ไฟเมษสิงห์ธนูรอดีไหม Queen of Pentacles ค่ะ รอดีไหม อย่ารอเลยค่ะ ใช่ อย่ารอเลย จริงๆแล้วความรักมันอยู่ตรงนี้ ความรักมันยังคงอยู่ ความรักไม่ได้หายไปไหน แต่ว่าในความเป็นจริงที่มันเป็นไปไม่ได้ มันก็ต้องตัดใจ รักตัวเองให้เป็น รู้ถึงความเป็นจริง รักอะไรที่จับต้องได้ อย่ารอเลย ความรักอ่ะมันส่งถึงกันได้ เป็นความรัก เป็นความปรารถนาดี เป็นความหวังดี แต่ว่ามันเริ่มกันไม่ได้จริงๆ เพราะว่าดูความสัมพันธ์ที่มันน่าจะมีใครบางคนในที่นี้ อยู่แล้ว คิดถึงเหลือเกิน คิดถึงนะ ช่วงนี้รู้สึกว่าพอเวลาดาวมันย้าย คนที่ไม่ใช่ก็จะออกไป คนที่ใช่ก็จะกลับมาหรือเปล่า แต่มันเป็นช่วงจังหวะระยะเวลา ตอนนี้เหมือนอยู่ๆก็คิดถึงคนรักเก่า อยู่ๆความรู้สึกเก่าๆถึงคนคนใดคนหนึ่ง คนที่เราเคยมีคอมมิกด้วย คนที่เด็กกว่า คนที่เราเคยมีความสุขร่วมกัน อยู่ๆความทรงจำมันกลับคืนมา อยากทักเขาเหลือเกิน อยากคุยกับเขาเหลือเกิน แต่ก็ต้องห้ามใจ หมดบุญหมดวาสนากันแล้วหรือยังคะ หมดหรือยัง บุญวาสนา หมดบุญหมดกรรมหมดวาสนากันแล้วหรือยัง <laughs> ยังไม่หมด ยังไม่หมด ถ้ายังอยู่ในความทรงจำความรู้สึก ไม่แน่นะ มันอาจจะเกิดเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งโดยที่ไม่คาดฝันก็ได้ อาจจะได้พบ อาจจะได้มีการทักมา อาจจะได้มีการกลับมาอีกครั้ง ไม่แน่ อะไรก็เกิดขึ้นได้ อยู่ที่ดวงชะตา อยู่ที่โชคชะตานำพา อืม ยังไม่หมด ควรรอดีไหม เมื่อกี้ถามว่าควรรอดีไหม และควรตัดใจดีไหม ควรตัดใจดีไหม ควรไหม ควรตัดใจดีไหม ใช่ ถ้าถามว่าควรตัดใจดีไหม ควร เพราะว่ารักครั้งนี้มันไม่ถูกที่ถูกต้องตามหลักศีลธรรม มันมีใครบางคนในที่นี้ เขาไม่ใช่ตัวเปล่าเล่าเปลือยอีกแล้ว ความทรงจำในอดีตคำพูด หรือความสุขเมื่อในอดีต นั่นคืออดีต ปัจจุบัน รอไปเถอะ รอไปข้างหน้าดีกว่าไหม ให้หลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ เพราะคนบางคนมาถามว่าทำไมถึง ทำไมหนูถึงอยู่ในวังวนเหล่านี้ กรรมอยู่ที่พฤติกรรมและการกระทำของคุณเอง ในเมื่อคุณยังยอมอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ ไม่ยอมตัดอกตัดใจ มันก็คือการที่คุณตัดสินใจทำอะไรลงไป มันก็ย้อนคืนกลับมาหาคุณเสมอๆ เพราะฉะนั้นถ้าบางคนยังอยู่ในวังวนเหล่านี้ ถ้าคุณบอกว่าทำไมเขาไม่ปรับตัว ไม่ เขาไม่ปรับ คนเขาไม่ปรับตัวคุณจะไปทำอะไรเขาอะ เขาไม่ง้อเรา เขาไม่เปลี่ยนนิสัย เขาไม่ปรับตัว ถ้าเราคิดว่าคาดหวังว่าให้เขาเป็นแบบนั้น แล้วเขาไม่เป็นเราก็เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นอย่าไปปรับคนอื่นค่ะ ปรับตัวคุณเองก่อนเลย อย่าคาดหวังกับคนอื่น เขาไม่ปรับตัวเราก็ปรับตัวเราเองนี่แหละค่ะ mindset เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนนะ อืม อืม สุดท้ายนี้ สุดท้ายนี้ ไม่ควรรอ ควรจะจบ judgment คือการปลดปล่อยตัวเอง ความคิดถึงมันคงมี ความทรงจำก็คงยังอยู่ แต่ว่าถ้าเราเป็นความทรงจำที่อยู่ในสมองก็อยู่ในใจให้มันออกไปให้หมด วันหนึ่งจะลืมไปได้เอง สู้ๆ อ่ะ อืม อะไรอีก คำถามของอาจารย์ หมดแล้วมั้ง อืม อืม หมดแล้วนี่ นึกไม่ออกละ อ่ะ ขอไพ่แนะนำแล้วกัน ไพ่แนะนำบอกว่าอย่าไปวิ่งตามอะไร ที่มันไม่ใช่ อย่าไปวิ่งตาม อย่าไปไขว่คว้าอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ บางทีถ้าบุญวาสนาของคนเรานะ ถ้าใช่คือใช่ ถ้าใช่ไม่ต้องพยายาม ถ้าใช่เดี๋ยวก็กลับมาเอง ถ้าเขาเป็นคู่ เขาก็มา อยู่ๆ บางคนไขว่คว้าหาความรัก ไม่ต้องไขว่คว้าค่ะ ถึงเวลามาเพียบ แต่มันจะต้องถึงเวลาของมัน เพราะฉะนั้น อย่าไปวิ่งตามอะไรเพราะการวิ่งตามคือความทุกข์ความต้องการความอยากได้คือความทุกข์ของเราอะไรมาก็คือมาใช่ก็คือใช่ไม่ใช่ก็ปล่อยมันไปแล้วจะทำให้คุณมีความสุขบางสิ่งบางอย่างมันไม่ต้องวิ่งตามขนาดนั้นปรากฏโหอยากได้แฟน ทำไงอะตอนนี้มันไม่มีแฟนเนี่ยต้องทำไง ไม่ต้องทำไงหรอกค่ะอยู่เฉยๆเดี๋ยวเวลาถึงช่วงจังหวะของคุณเองมันอาจจะมาหลายคนจนคุณเลือกไม่ไหวปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามพรหมลิขิต ในเรื่องของความรักนะจ๊ะ แต่ถ้าคุณอยากได้อะในเออเมื่อกี้คำถามถ้าคุณไปง้อล่ะ ถ้าคุณอยากได้ความสัมพันธ์นี้นะถ้าคุณอยากได้ความสัมพันธ์นี้แล้วคุณไปง้อล่ะมันจะเป็นยังไง อย่าทำเลย ถึงคุณจะไปง้อเขา เขาก็มันก็อาจจะกลับมาคุยกันดีๆเป็นกัลยาณมิตรแต่คุณก็รู้ทั้งรู้ว่าการไปง้อนั้นคุณจะเข้าไปแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์ ของเขากับคนของเขา มันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้น ง้อได้เขาเอาไม่เอาสิ แต่เขาก็ไม่ได้เอาคุณแบบออกนอกออกตานะคุยกันแบบลับๆมีกันแบบลับๆรักกันแบบลับๆแบบเนี้ยเอาปะ <laughs> เอาปะ อ่ะนี่แหละ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ที่คลิปฉันบอกด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F A ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันค่ะ